สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรานะครับ
ทำไมครับ
ก่อสร้างนะครับวันนี้ครับ
ครับก่อสร้างครับ
เดี๋ยวเราตอนนี้ลงหลุมไปได้เท่าไหร่แล้วครับ4 หลุมแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันครับทางนี้เลยนะครับ ตามเรามานะครับ
อันนี้
นี่ครับคุณบ๊อบนะครับ คุณบ๊อบกำลังบรรจงเทปูนลงไปนะครับ
เทปูน
ง่ายจัง น้องเบนครับ ดูทางโน้นนะครับ ตอนนี้น้องเบนกำลังจะสิงกล้วยแล้วนะครับ
น้องเบนแปลกล้วยมาครับ
อันนี้ ตัวแดงๆนี่กำลังจะสิงนะครับ แต่จะหลุดออกมาจากกล้วยครับ ตอนนี้เข้า
แดงๆนี้หลุดออกมาจากตูดใครก็ไม่รู้ครับ
ตอนนี้ เรามาถามความรู้สึกนะครับ
นี่ยังไม่ได้วาง นี่ยังไม่ได้วางนี่ยังไม่ได้วางเสา
นี่ยังไม่ลงครับ เสา
เห็นรูตรงกลางไหม
รูตรงกลางนี่ไปทำอะไรครับพี่ว่าน
นั่นสิครับผมจะถามคุณนะว่าทำอะไรครับ
เรายังไม่รู้นะครับพรุ่งนี้เราจะบอกนะครับ
ครับผม
เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนนะครับอ้าวคุณเบียร์ครับ คุณเบียร์
ครับ
จากที่ลงโครงการก่อสร้างมากี่วันแล้วครับ
2 วันครับ
2 วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อยครับ
เมื่อยเหรอครับ ไปต่อครับ เมื่อยครับ น้องก๊อฟครับ นี่ครับน้องก๊อฟกำลังถือถังปูนนะครับเขากำลังทำงานกันอยู่เลยครับ ผมพูดมากครับ พี่อ้วนครับ
ครับ
ต่อทีครับ
โอ้โห โอเคครับนี่ครับโน่นครับโน่นโน่นครับ
ไปสัมภาษณ์ครับพี่อ้วนตามไปสัมภาษณ์เลยครับ
โน่นครับนี่ครับอันนี้เป็นกลุ่ม
เป็นพิธีการ
ของเจ้าที่นะครับที่เราอัญเชิญขึ้นมา กำลังเตรียมตัวนะครับทำพิธีการอันนี้พิธีอะไรครับ
พิธียกเสาเอกครับ
พิธียกเสาเอกนะครับพิธียกเสาเอกอันไหนอันเสาไหนเสาเอกครับตั้งไป10 กว่าเสาแล้วครับเนี่ยยกออก อ๋อยกออกแล้วครับอ๋อกำลังจะยกออกนะครับ
เอาออกก่อนค่ะ
อันนี้
ตอนนี้ครับพี่อ้วนครับข้างหลังครับ
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว
มาแล้วครับ มาแล้ว
จะขอใคร
โดยสุทธิศักดิ์เจิมทา
อ่านว่าสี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 โจตันสีกัปตันสีทีโอเอ
สี
นี่ครับกำลังตักปูเลยครับ
ดู ผู้หญิงตักปูน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแวะนี่ก่อนนี่ถ้าเราไม่ได้กระดานประจำค่ายนะครับ
นะครับ
กระดานนี้นะครับเอาไว้ปูพื้นนะฮะ
ค่ายเรานอกจากจะมีเชอรี่แล้วยังมีเชอร่าอีกนะครับ
เชอล่าไม้ฝานะครับ นี่ครับประธานค่ายประธานโครงการแล้วครับ คุณกวกนะครับคุณกวกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็รู้สึกเหนื่อยครับแต่ว่ารู้สึกดีใจครับที่ชาวค่ายให้ความ
พอแค่นี้แหละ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 
สามัคคีความรักสามัคคีครับในการสร้างคุณกวางครับ
ไปถามนี่ครับ น้องไก่โต้งครับ
ตัวครับพี่โกครับ
มาวันแรกครับ น้องไก่โต้งครับ
ดูแขนสั่นแล้วแขนสั่นแล้วน้องไอ้โต้งแขนสั่นแล้วครับ
แขนสั่นเลยครับ
จบเลยยัง
วันนี้นะครับ โครงการก่อสร้างแล้วนะครับพี่อ้วนครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลงเสาเอกแล้วนะครับ เราลงไปแล้วนะครับ
เรามาเส้นเราจะทำผิดนะครับ เราต้องทุบทิ้งนะครับเขาให้ไปสร้างฝั่งนู้น
เราต้องทุบครับอ๋อครับ ตอนนี้ลงอีกเสาหนึ่งแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ
เอาไปดูวิธีการลงครับดูวิธีการลงครับ
วิธีการลงนะครับ เราเอาปูนลงไปนะครับ
เดี๋ยวขึ้นเสาเอก
ตำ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 นะครับ
เดี๋ยวเรา
น้องก๊อฟกำลังตำอยู่นะครับ
น้องก๊อฟน้องก๊อฟ
น้องเบียร์กำลังฉาบนะครับทำบุญไว้ชาติหน้านะครับ
ก๊อฟมึงไปทำไป
การตำนี่บ่งบอกได้นะครับว่าเวลานั้น ขยันไม่ขยันครับ
นะครับ ดูครับตำถี่ตำไม่ถี่นะครับ
ดูท่าตำครับ
โอ้ยเถียแล้วมั้ง
นะครับก่อสร้างของเราวันนี้นะครับ
ที่ไม่ถี่ครับ
วันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้นะครับ ลงเสาร์นี้เราก็จะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ไหนครับพิธีกรคู่กับผมไปไหนแล้วนะครับ
งานฉาบนี่ต้องให้เบสฉาบดู
เหลือผมคนเดียวนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ